กัปตัน กัปตันเรือจะพาไปไหนครับวันนี้
จะพาไปชมสวนครับ
โอเคไปเลย ขับเรือดีๆนะ พาไปชมเขื่อนกันนะครับ ได้กัปตันน้อย กัปตันน้อย
เกีย
ดูสิชมเขื่อน โอ้บรรยากาศดีมากเลย เขื่อนสิรินธร
ถึงแล้วครับ
อากาศเย็นสบาย เดี๋ยวชมเขื่อนก่อนนะครับ น้ำใสมาก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรถมารถมาเรือเรือเรือนั้นสปอนยังเยอะจัง
โอ้น้ำใสจริงๆ
โอเคไปได้แล้วปี๊ปี๊ดลบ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 
อืม เอาเอาขับเรือดีๆนะครับ อย่าชนหินนะ
เฮ้ยชนหิน
ขับดีๆครับ ขับดีๆครับ
มันติดอะไรเนี่ยมันชน
อ่าดูทางดีๆ ดูทางดีๆ
โอ้ยหินหินหินเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยว
ดูทางดีๆนะ ดูทางดีๆ
เฮ้ยเรือแล้วสปอร์ตูม
<laughs>
รถพังพ่อโย จะไปไหนโยจะพาไปโยขับได้ เรือพาสปอร์ตมาแล้วเว้ย
บ๊ายบาย ไปก่อนครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เลี้ยวไปแล้ว